สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนแก้ Display capture หน้าจอดำครับ ในโปรแกรม OBS Studio นะครับ ให้ง่ายเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้มาที่ปุ่มค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า Graphic Setting นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ ให้กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้นะครับ ให้กด browse นะครับ browse ตัว OBS เข้ามาก่อนนะครับ ไปที่ Drive C นะครับ ผมอยู่ใน Drive C Program Files แล้วก็ OBS ครับผม แล้วก็คลิกเข้ามาครับ 64 บิต จะเจอ OBS Studio นะครับ ให้กด Add เข้ามาครับ จะขึ้นแบบนี้ใช่ไหม ให้คลิก ทำตามนี้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวลองมาเทสดูนะครับว่าจะขึ้นไหมครับ โอเคนะครับ Display Capture ขึ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แก้กันดูนะครับสำหรับใครที่หน้าจอดำนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ